So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 325 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 325 วันนี้ก็คือ ยินดีกับรางวัลของไบรท์วิน และอัปเดตงานคอนคู่ที่เราเฝ้ารอกันมาร่วม 3 ปีค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ก่อนอื่นพี่ชมต้องขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งคู่กันก่อนนะคะ กับการได้รับรางวัลมณีเมขลาประจำปี 2565 คือน้องไบรท์ของเราได้รับ 2 รางวัลเลยล่ะค่ะทุกคน รางวัลแรกก็คือรางวัลดาราชายมหานิยมมหาชนจากซีรีส์ F4 Thailand ตัดสินจากผลโหวตจากมหาชน 29 ประเทศ ค่ะ และอีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลซุปเปอร์สตาร์เจ้าเสน่ห์นั่นเองค่ะทุกคน ค่ะ ส่วนน้องวินของเราได้รับรางวัลดาราสมทบชายดีเด่น ประเภทละครซีรีส์จากซีรีส์ F4 Thailand นั่นเองค่ะ ค่ะ และน้องดิวกับน้องตูก็ได้รับรางวัลดาราดาวรุ่งชายหญิงดีเด่นจากซีรีส์ F4 Thailand ด้วยเช่นกันค่ะทุกคน ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆ รางวัลที่น้องๆได้รับด้วยนะคะ ค่ะ และแล้วก็มาถึงข่าวดีที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาร่วม 3 ปีค่ะทุกคน คือวันนี้ทางค่ายเขาได้อัปเดตตารางงานอีเวนต์ของศิลปินตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมออกมาค่ะ ซึ่งในตารางเดือนธันวาคมนั้นมันเป็นคอนเสิร์ตคู่ของไบรท์วินนั่นเองค่ะ คุณขา คือคอนจะมีขึ้นในวันที่ 24 ธันวาคมแถมจัดที่ Impact Arena อีกด้วยนะคะทุกคน โอ้ยเชื่อไหมคะทุกคน ตอนแรกที่พี่ชมเห็นตารางงานนี้ พี่ชมถึงขั้นต้องขยี้ตาดูแล้วดูอีกกันเลยทีเดียว เพราะคิดว่าตัวเองตาฝาดไปซะอีก พอดูจนมั่นใจแล้วดิฉันถึงกับตบเข่าฉาดและกรี๊ดลั่นไป 3 บ้าน 8 บ้านเลยล่ะคะคุณขา เพราะมันเป็นสิ่งที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาเนิ่นนานเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นมีตคู่หรือคอนคู่ของน้องๆ ในที่สุดวันที่เราเฝ้ารอคอยกำลังจะมาถึงสักทีนะคะ คือเราเพิ่งจะพูดกันไปว่าอยากให้พวกเขามีคอนคู่ หลังจากที่เห็นพวกเขาคุมเวทีอยู่และสะกดคนดูได้จากคอน LOL ที่ผ่านมา โอ้ยแค่คิดว่าลูกๆของเราจะได้จัดคอนคู่ในสถานที่ที่สเกลใหญ่ๆ อย่าง Impact Arena ก็ขนลุกแล้วล่ะค่ะทุกคน คือทางค่ายเขาต้องมองออกแล้วล่ะค่ะว่าน้องๆ เรามีศักยภาพมากพอที่จะระเบิดความสามารถและระเบิดความมันในสถานที่ที่มันยิ่งใหญ่แบบนี้ว่าไหมคะทุกคน ตายตายตายคอนเสิร์ตมีขึ้นในวันที่ 24 ธันวาก่อนวันเกิดน้องไบรท์แค่ 3 วันเท่านั้นเอง งั้นในคอนนี้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องกันกลางฮอ Impact นะสิคะทุกคน โอ้ย Little Bro เขาจะแอบเตรียมของขวัญไปเซอร์ไพรส์ super supportive bro กลางเวทีคอนเสิร์ตด้วยหรือเปล่านะ ตายตายตาย แค่คิดก็คือเตรียมหวีดและเตรียมฟินแล้วล่ะคะคุณขา คอนนี้ก็เหมือนจะเป็นคอนส่งท้ายปีเก่าก่อนจะเริ่มต้นปีใหม่ 2023 ซะด้วยสิคะทุกคน คือมาคิดๆดูแล้วคอนนี้มีแต่ความพิเศษจริงๆค่ะ โอ้ยเดือนธันวาคมปีนี้มันจะต้องเป็นเดือนและเป็นปีที่ต้องจารึกเอาไว้อย่างแน่นอน เพราะความพิเศษในเดือนธันวาปีนี้มันเยอะมากจริงๆ คือวันที่ 10-11 ธันวาน้องทั้งคู่ก็มีคอนเสิร์ต Big Mountain ที่เขาใหญ่ และช่วงวันที่ 14-16 ก็มีงานรับปริญญาของน้องไบรท์ แล้ววันที่ 24 ก็มีคอนคู่ที่ Impact แล้ววันที่ 27 ก็เป็นวันเกิดของน้องไบรท์อีก เนี่ยมันมีแต่งานใหญ่ๆฟินๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน เอาล่ะ ได้เวลาเฉิดฉายของลูกๆอีฉันบ้างละ หลังจากที่เงียบเหงาและเสียโอกาสไปหลายอย่างมานาน ได้เวลาโบยบินออกสู่โลกกว้างกันแล้วครับ เจ้าแฝดของแม่ บินไปให้สูงเท่าที่พวกหนูอยากจะไปเลยนะครับ เพราะแม่มั่นใจว่าปีกของพวกหนูแข็งแรงมากพอแล้ว อีกอย่างพวกเราจะเป็นลมใต้ปีกให้พวกหนูเองนะครับ จะได้ช่วยทุ่นแรงในการบินของพวกหนูนะลูกนะ พวกหนูจะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางแบบไม่ต้องเหนื่อยกันจนเกินไป ลุยเลยลูก พวกเราพร้อม support พวกหนูเต็มที่นะครับคนเก่ง ค่ะ พอทางค่ายประกาศออกมาแฟนคลับต่างก็ตื่นเต้นดีใจแจกเงินแจกของกันว่อนทวิตไปหมด จน #BrightWin ติดเทรนด์อันดับ 2 ในไทย และ keyword BrightWin Concert ติดเทรนด์อันดับ 3 ในไทยเลยล่ะค่ะทุกคน ยังไม่พอนะคะ keyword BrightWin Concert ยังติดเทรนด์อันดับ 9 ของโลกอีกด้วยค่ะ คุณขาโอ้ยปังจริงอะไรจริงนี่ขนาดชื่อคอนกับวันจองบัตรยังไม่ประกาศออกมานะคะ ทุกคนยังปังขนาดนี้ แล้วถ้าถึงวันงานจริงเทรนด์จะปังสักแค่ไหนลองคิดดูนะคะทุกคนค่ะส่วนชื่อคอนเสิร์ตหรือวันเปิดจองบัตรหรือรายละเอียดต่างๆ สามารถติดตามได้ผ่านทุกๆช่องทางของ GMMTV ได้เลยนะคะทุกคนค่ะและอีกเรื่องที่พี่ชมจะมาแจ้งก็คือน้องทั้งคู่จะมีเดินทางไปงาน Fan Fest 2022 Live in Japan ในวันที่ 25 สิงหาคมนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครสะดวกก็สามารถไปส่งน้องๆที่สนามบินสุวรรณภูมิเกต 3 ได้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้จะมาแบบสั้นๆเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะพี่ชมอยากจะนำข่าวและความตื่นเต้นดีใจมาฝากคนที่ไม่ได้เล่นทวิตกับ IG ได้ฟังกันค่ะค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตงานของน้องๆให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรฟินๆอัปเดตเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะแวะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ